ค่ำแล้วเข้าคอก หมากะหาวด้องด้องอยากหยอกควาย ว่ะ สมุนน้อยหมาน้อยหาโตทั้งเบิด ไปไหนก็ไปด้วยนะคะห้าตัว ควายเขาคอกตะเวนเพราะว่ายุงหลายเนาะ ถ้าคำมาเนี่ย ขนาดกลางมุ้งให้ยุงก็ยังเข้าได้ วันนี้ทำมุ้งให้ใหม่แล้วนะคะไม่รู้ยุงจะเข้าได้ไหมเนาะ เราดูว่ายุงจะเข้ามุ้งได้ไหม เขาว่าถือคอก การกล้วยเขาว่าถือคอกลูกไป เขาคอกการกล้วยเขาว่าถือมองไปไปลูกไป ไปอยู่คอกเจ้าของเลย หนุ่มหล่อก้านกล้วยของเรานะคะ เขาคอกว่าถือคอก พ่อจับขึ้นมาคอกเจ้าของ อยู่ไม่ตรงคอก ที่นายุงเยอะนะคะ มันมีปลาเนาะปลาหลายปลา ยุงเยอะมาก กางมุ้งด้วยสุมไฟให้ด้วย ดึกๆมายุงก็เยอะเหมือนเดิม เขาก็เข้าได้ ไม่รู้เขา เก่งเนาะยุงเก่งมากเลย กางมุ้งสองชั้นเลยนะ รอดูวันนี้จะเข้าได้ไหม เมื่อคืนมาดูเข้าเยอะ วันนี้มาดูกันจะเข้าได้ไหม เป็นงานอะไรเนาะในบ้านเสียงเปิดเพลง ดูบรรยากาศ ควายเข้าคอกยามมื้อแลงค่ำๆนะคะ หมาก็ ม่วนจังเด็กๆ ที่นาจะเป็นคอกแยกนะไม่ไม่ไม่เป็นคอกรวมเหมือนบ้านใหม่นะคะ เป็นคอกแรกขั้นเป็นล็อกๆให้อยู่เป็นครอบครัวเนาะ ครอบครัวนี้ก็จะอยู่ด้วยกัน มีแม่กับลูกลูกกับหลานเขาจะอยู่ด้วยกัน อยู่เป็นครอบครัวของเขา ต้องรีบเข้ารีบเอามุ้งลง ตะวันตกดินยุงก็จะเริ่มมากันเพียบนะคะ เปิดไฟโซลาร์เซลล์ อากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปแรกที่เราเดินทางมาถึงใหม่ๆนะ จะจำที่นี่ได้นะคะว่ามันเป็นยังไง ที่ถ่ายให้เห็นเนี่ย หญ้าจะงามเขียวหนาเลยนะ งามมากด้วยนะ วันเดียวผ่านไปนะ มันจะเป็นสภาพนี้ทันที เขาจัดการเลี่ยมหมดเลยนะคะ เครื่องตัดหญ้าที่ดีนะคะ สิบสามตัวจัดการให้เรียบเลย มาใหม่ๆจะรู้จะถ้าใครดูคลิปมาย้ายมาใหม่ๆเนาะ หญ้าทั้งยาวทั้งงามนะ แต่วันนี้เป็นสภาพนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักน้ำเยอะเลยนะ มีที่ให้เด็กๆนอนเล่นที่โคลนนะ เป็นบ่อใครบ่อมันเลยเด้ เพราะว่าเขาทำเองเขานั่นแหละ เขาทำปักโคลนของเขาเอง มีที่นอนเยอะแยะ เรียกนอนได้เลย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ